สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ของเราก็คือ พอทำ3รอบนะคะ รอบที่3ของเราก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปของแต่ละรอบให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับล็อตแรกอะค่ะ เราทำมาเกือบ2เดือนแล้วเนาะของล็อตเนี้ย ส่วนผสมอะที่เราใส่เข้าไปนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเต็มที่เลย ทั้ง ไข่กะปิน้ำตาล ผงชูรสอะไรประมาณนี้นะคะ เราใส่แล้วก็ตีแล้วก็เอามาใส่เลยนะคะ ก็จะอย่างที่เห็นเนาะน้ำจะขุ่นๆนะคะ แต่เราก็ไม่เททิ้งเนาะ เราก็เก็บเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ <coughs> นี่แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณ2อาทิตย์เราก็ยังไม่เห็นเขาจะ <laughs> มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ ก็ยังขาวขุ่นขาวขุ่นอยู่เหมือนเดิม เราก็ไม่เททิ้งแหละก็เก็บเอาไว้ค่ะ แล้วก็ไปหาเก็บขวดมาใหม่นะคะ พอได้ขวดมาผ่านไปสักประมาณสัก15วันนั่นแหละ ก็คือหลังจาก15วันหลังจากทำล็อตแรกไปอะเนาะ15หรือ20ประมาณนี้นะคะ เราก็เลยมาทำล็อตที่2นะคะ พอล็อตที่2เนี่ย เราก็เลยใส่ส่วนผสมลดส่วนผสมลงเนาะ เห็นหลายคนเขาบอกว่าใส่เยอะเนี่ยมันจะไม่เป็น ซึ่งน่าจะเหมือนกับล็อตแรกของเรานะคะที่ ไม่เป็นเพราะว่าเราใส่เต็มที่เลยกลัวเขาจะไม่เป็นให้นะคะ เขาบอกยิ่งใส่เยอะยิ่งจะไม่เป็นหรือเป็นช้านะคะ เราก็เลยลดปริมาณลงเนาะ โดยขวดประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่แค่3/4ของช้อนโต๊ะนะคะ ขวดใหญ่ๆอย่างนี้เราก็จะใส่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ไป ซึ่งขั้นตอนของช่วงนี้เนาะ เราก็จะมีเทน้ำ เอาน้ำออกจากก๊อกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอามาทำใส่ ค่ะ <coughs> พอมาใส่เนี่ย ตรงนี้ก็คือส่วนผสมเราก็จะหยอดตามโน้นเนาะ แต่ก็จะยังไม่เป็นนะคะ ขวดนี้เพิ่งมาเริ่มออกสีทีหลังเนาะ ก็มันก็จะขาวขุ่นเหมือนเดิม แล้วก็เอ๊ะเกิดจากสาเหตุอะไรประมาณนี้ ระหว่างนั้นเราก็ไม่ละความพยายามค่ะ เราก็ยังทำมาเรื่อยๆ จน เราก็เก็บขวดมาใหม่เรื่อยๆแหละค่ะ จน เนี่ยได้ขวดไหนมาแล้วก็มา โปรเซสที่3นี้เนาะ ครั้งที่3ที่เราเริ่มทำการทดลองทำตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ เราก็คือส่วนผสมจากคล้ายๆกับส่วนของข้อที่2ของครั้งที่2อะเนาะ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคอยู่ตรงที่ว่า ล็อตที่2เนี่ยคือเราใส่3ส่วนแล้วเราก็ตีคนๆเหมือนกับไข่เจียว เราก็ไม่รู้ว่า <laughs> ละเอียดขนาดไหนเนาะ แต่นี่ก็คือดูอีกคลิปนึงอะค่ะ เขาก็บอกว่าให้ตีให้ละเอียดเลยให้แบบ ไข่เจียวอะ ไข่ขาวไข่แดงเข้ากันให้ได้จนจะให้ไข่ขาวเป็นจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ เราก็เลยตีแบบนั้นนะคะ ตีแล้วก็ส่วนผสมเราก็หยอดเหมือนกับส่วนผสมของครั้งที่2อะเนาะ แต่ครั้งที่3นะคะที่เราจะได้ทั้งน้ำสี เขียวนะคะ สีเขียวแบบนี้เนาะ ค่ะ ค่ะ สีเขียว น้ำสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> น้ำสีขุ่นเหมือนเดิมนะคะจ้ะก็คือจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมครั้งที่3ที่มันต่างกันก็คือจะมีต่างแค่ขั้นตอน เล็กน้อยก็คือ ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะเราได้ขวดมาเราก็จะมาเติมน้ำเอาไว้น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะคะก็จะเติมได้ขวดมาแล้วก็มาเติมน้ำกรอกตากแดดไว้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนที่เริ่มออกแดงๆพวกนี้ค่ะ เราไม่แน่ใจว่าขวดไหนที่แบบแค่1วันหรือว่าขวดไหนที่แบบแค่ครึ่งวันน่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวรอบที่4อะค่ะที่เราจะทำเราจะลอง ทำไว้ก็คือจะทำน้ำตากแดดไว้1วันล็อตหนึ่งแล้วก็ ครึ่งวันอ่ะอีกล็อตหนึ่งแล้วก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะส่วนที่เห็นเป็นขาวๆนี้เนาะก็คือพอเราเทแล้วแบบมันไม่หมดอะค่ะพอไม่หมดอะเราก็เลยไปเปิดน้ำใส่ก๊อกเอามาใส่อีกมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะงั้นก็คือเราก็จะตัดปัญหาไปแล้วว่า ตัวที่เป็น น้ำที่เทออกจากก๊อกเลยเนาะไม่สามารถที่จะเอามาทำได้เนาะทำแล้วมันก็จะเน่าก็จะเสียอย่างเงี้ยค่ะควรที่จะเอามาตากแดดไว้ก่อนเนาะ ค่ะส่วนที่เป็นเขียวๆแบบนี้ก็น้ำตากแดดไว้ประมาณอาทิตย์ขึ้นนะคะ เนี่ยก็จะออกเขียวอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ ไม่แดงเลยค่ะ จ้ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวรอบที่4เนาะเดี๋ยวเราจะลองทดลองทำตามโปรเซสของตรงนี้ดูนะคะอ้อลืมไปนะคะก็คือตรงเนี้ยที่เราทำรอบที่3เนี่ยพอทำได้สัก 2-3 วันนะคะน้ำมันจะแตกต่างจากรอบที่2กับรอบที่3แบบเห็นได้ชัดก็คือรอบที่2กับรอบที่1กับรอบที่2เนี่ยน้ำเขาเวลาทำไปมันจะออกขุ่นๆอยู่อะค่ะน้ำจะไม่ใส แต่ว่ารอบที่3ที่เราทำเนี่ยค่ะเราเห็นเอ้าทำไมน้ำเราออกใสๆมันจะออกไปทางเขียวหน่อยๆหรือออกไปทางแดงชมพูหน่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะออกจากประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ทำได้สัก3วันหรือ4วันประมาณนี้ค่ะ <coughs> เราก็จะมีเอาตัวนี้นะคะ เรากลัวไม่เป็นเนาะเราก็เลยเอาหัวเชื้อ EM เนี่ยค่ะเอามาเหยาะลงนะคะซึ่งขวดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเหยาะใส่ประมาณเนี่ยตัวเนี้ย1 cc นะคะขวดเล็กๆส่วนขวดใหญ่อย่างนี้เราก็จะ2 cc นะคะแต่ว่าขวดใหญ่เราไม่เคยเป็นเลยเนาะเดี๋ยวเราต้องลองใหม่อีกทีนึงค่ะก็พอเหยาะลงมาตรงเนี้ยมันก็เลยแบบยิ่งเป็นตัวน่าจะเป็นตัวที่เร่งปฏิกิริยาให้เขาทำงานได้ดีขึ้นเนาะ ค่ะ เพราะว่าตรงส่วน โปรเซสที่2ที่เราทดลองทำครั้งที่2อะค่ะ ตอนแรกขวดเนี้ยไม่มีท่าทีว่าจะเป็นอย่างนี้เลยจะออกขาวๆขุ่นๆ แต่ว่า ก็น่าจะเหมือนจะเป็นอะแต่ก็ไม่เป็นสักทีอะไรนะคะ พอเอามาเหยาะน่าจะประมาณสัก เนี่ยแหละเหยาะพร้อมกันเนี่ยแหละ สีเขาก็จะต่างๆออกมาแบบเห็นได้ชัดว่าอ๋อขวดนี้น่าจะเป็นแหละ แต่ว่า ก็เป็นช้าเนาะค่ะ แล้วก็ ค่ะ รอบที่4เราจะทดลองทำการทดลองแบบของไอ้พวกนี้ดูเนาะ ขวดสีแดงแล้วก็แบบแดงอ่อนๆ แล้วก็สีเขียวเนี่ย เราจะทำเป็นแบบตากแดดไว้1อาทิตย์ แล้วก็ ครึ่งวันแล้วก็1วันนะคะ ดูว่า ตัวไหนที่ผลออกมาเป็นยังไงแบบไหนที่ออกแดงดีที่สุดนะคะ เพราะขวดนี้เราจำไม่ได้จริงๆเนี่ยผลของการไม่จดบันทึกกันเนาะค่ะ หรือว่าถ้าเกิดกูรูด้าน <laughs> ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเนาะเห็นก็คอมเมนต์บอก เราได้นะคะ เผื่อว่าใครมาเจออะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ <coughs> เป็นความรู้กับคนอื่นๆเขาไปด้วยเนาะค่ะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เห็นไหมนี่เป็นแล้วนะคะ มือใหม่ค่ะ